นี่ไปกินข้าวปุ้นบ่
ด้วยมาดู
จ้าด้วย ปั่นกันไปอย่าตีเฮียงอะไรเฮ้ย
ปั่นให้ยายบุญแน่ให้บุญแกเองแน่
เอาให้ตะบุญ เออเอาไปให้ตะบุญเอาบวงให้แล้วเออ ปั่นกันสวยก็ได้ จับละ10 บาท
วันนี้เป็นมื้ออีหยังเหรอคือมันก็กินก็กินแค่บ่ทำ
มือกินได้มือนี่นะมือกินเลย
สบายดีสบายดีรอบบ่ายพี่น้องจ้าหลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้ว
กินยัง
มีเมนู
น้ำบ่ว่าง
กินขนมจีน ต่ออันนี้บริเฮ็ดเองพี่น้องซื้อมา เนี่ย ถุงละ10 บาท
จ้า
ยังมีขายอยู่นะจ๊ะถุงละ10
สบายดีพี่น้อง
บาท สลมุนวุ่นวายหมดนี่นะ
มีกินเบิดมื้อ
กินเนาะพี่น้องเอ้ย
บริวารตะกินพุญญาลีไปนั่งในเทิงคุณเจ้านะเจ้าผู้ใหญ่
อุ้ยบ่รับคุณภาพยายบ่เอาไปเอาตังมา
ไปนั่งรถ
เรามามาหิใจ
วุ่นวายหยังเขาเจ้ามาซื้อข้าวโพด
ให้นั่งเบิ่งก่อน
บ่มีบอกให้เอาน้ำเป็น ลัดทางไว้อยู่เข้าบ้านนี่บ่ให้คนเข้ามา
ขายดีโพดบ่
ตั้งแต่เช้ามานี่เขามาซื้อข้าวโพดเป็น10แล้วเมื่อกี้ฮังกับเมื่อไปนี่3
บ่
คน
มักหม้อพระเจ้าบ่อยากลูก
มักทั่วมักแตงก็บ่ซื้อ
เออ
บัดเฮามีผัดบ่ซื้อของเฮานะทำจักว่าแนวใด
มาซื้อข้าวโพดก็เบิดแล้วของยายรุ่นน่ะ
เบิดบ่
เขาจองไว้แล้ว โอนเงินมาให้แล้ว
เจ๊เอาไว้
ยายสิกินบ่
ระวังขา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 มันเจอยู่ตัวนั้นนะ
บ่เป็นหยังดอก
แน่ใจนะ ทีนี้ดอกบ่ฮือเอาน้ำ
กินแล้วก็เจ็บคอ อันที่เป็นอันนี้นะมัน
มันเป็นพันอยู่แล้ว
อันนั้นได้
พันกับทากินมาแรงคนแล้วไหมครับ เอา
โอ้จะมาเผาป่าแล้วแต่เป็นแรงกูว่าอ่อนแล้ว
อีกจักหน้อยยังบ่แรง
คนมาซื้อข้าวโพดพวกนี้เป็น10เจ้าเลยพี่น้องตั้งแต่เช้า
แซ่บแซ่บเลย
บอกว่าบ่มีขายบ่มีขายก็อยากได้
ยายรุ่นจนบ่โผล่หน้ามาแล้วย่านลูกค้า
โคตรอะไรเนาะ
เลยไปเก็บของยายลี่หายจักแก่บ่แก่
ของยายมาแล้วค่ะบ่ขายบ่ทันแก่
เอาตักใส่ของข่อยด้วย อันนี้ของไผ่ใส่ในคือบดใส่นะ
ของน้องทำเราบ่แม่น
เอาบ่น้องตำ
เราบ่กินอันนี้มันเราบ่กินอะไร
ด้านนั่นตัวเอง
เราบ่อยากเอากินเอง
ซื้อกระปุ่นรถตลาดพี่น้อง
เออแม่น้องเมยแหละแล้ว
ไม่เสียเงินเลย
ผักสดๆจากสวนอุ้ย
เฮ้ยแม่น้องเมยส่งให้เองในเด้ออยู่เทิงนะเบิ่งให้เองนะ
มาเลยพี่น้องอันนี้คือเม็ดกระถินนะจ๊ะ
เออ
โรยเม็ดกระถินเขาบอกนี่แน่
ถุงละ10 บาทนี่แหละ
ก็ไปว่ามันถือเนาะ
นี่ ผักซี
กระดิ่งกระทึก
เสียไปในโน่นเอาครับปุ่นนะ
บ่ได้ซื้อเพิ่นแถม
เอา
ซื้อกระปุ่นเขาไล่เขาเลยแถม
ซื้อพุ่นลายก็แถม
ทางไหนยังเผาป่าไว้กินมื้อแรงพี่น้อง
มาเอาไหมเฮ้ย ปุ่นไง
เอาอะไร
กระปุ่น ใส่ถ้วยแม่น้องเมยนะปะ
มันยังเมามาโม่บ่เออคนไป
เจ๊แต่บ่มีกะปิเนาะ มีกะปิหน่อย
ล้างเอาหน่อยตัวมัน
เบิร์ดบออยู่ มาพี่น้องจ๋า กินกับถั่วฝักยาว
แม่น้องเมยมันกินหลายเลยเนาะ
เรากินเพื่อนน้องเมยมือก็
โตเป็นหยัง
แม่จักสองขวดมาเทใส่ถ้วยบ่
โหโถนี่ล่ะ
โอ้ยแม่มึงน่ะ
เมื่อไหร่พักอันนี้ในสวนมากงาม
ความกำลังงาม
เรือเป็นเม็ดปะ
บรรยากาศหนาวพี่น้องพูดนี้มื่อนี้นะ บ่ฮ้อนเด้อ มืดมันมืดบ่เห็นแสงแดด
นั่นมันนี่บ่มีแสงแดดเท่าเมื่อวาน
มันฝนตก
มันมืดลมหนาว
บ่ออกกับผ้าห่มแล้วนะจุ นอนห่มผ้าห่มแล้วคัน
หนาวสองมื้อแล้ว
เออ
ฝนตกลิน
กันฝนตกลิ้นนี่แห้งเปียกแหละ
โอ้ยเอาออกบ่ได้แล้วแม่เฒ่าเอ้ยมันเย็น
ห่มผ้าห่มแล้วนอนแล้วโอ้เมื่อวานนี่ก็ยังขึ้นเข้าไปนอนในพุ่น
หนาว
นั่งบ่ได้
เนาะ
ลมแรงวาน
เจ้าเฮาน่ะหันนี่หันนี่ค่ำ
มือล้มบ่แห้งมันหักบ่แดด
แม่นเลย
แตงโนโมผ่าแต่เสาเป็น10ลูกแล้วพี่น้อง ญาติมันบ่สุกก็เลยผ่าเบิ่ง
อันปลาน้ำแดงที่ชุกแล้ว
อืม
มันเสียงเนี่ย
ปลาจ้ะ
ยาก
ได้
ปลามันสุก
มันเป็นเนี่ย
อืมแม่ม
เฮาหรือเพชรกินหอมไปแล้วเนี่ย
อันเป็นเพื่อน
เครื่องรถ
คุณยายเราอยากกินห่อเมี่ยง
บอก
ย่างป่าเผาป่าอยู่
ที่เฮ็ดให้กินอยู่
เอาแบบนั้น
บ่ถ้วยหนึงล่ะ
โอ้โห
เอาแม่เอาซองสวยในประเทศสกันโลด
นี่เด้ของแม่มึงเนี่ย
ทันทีกินทันทีเบิร์ด
บ่ธรรมดาเลย
บอกแต่ท้องเธอกินคือใช่บางนึงนี่กินเบิดแล้วจุ
อืม
เรียบร้อย
ตายเบิดพันนี้
ตัวนี้ของแม่น้องเมยบ่
กระทินก็ได้เรื่องนะเขาแถมให้นะ
คุณยายเรากินอันป่าเผา เอาป่าเผาแล้วป่าแล้วก็มากินเอง
กินยังบัดนี้
โอ้ตายบัด
อย่านั่งแห้งหลายพี่น้อยมันจ่อยนะ
แล้วอยากกินอันนี้ซื่อๆนี่ ตำแจ่วให้เรากินอันนี้ซื่อๆกินห่อ
เราอยากกินพัน
แต่บ่ใส่ป่าปลานิ้นเราก็บ่กินอีก
ผู้เฒ่าเนาะพี่น้องเลือกกินแต่สิกินยัง
มันก็กินแถม
ช่วงนี้ก็บ่มีเวลาเฮ็ดกินหรอกพี่น้อง หลายคนบอกว่าเขาไปเห็นนั่น เฮ็ดกับข้าวให้เด็กๆกินทั้งๆที่เด็กๆกับปิดเทอมช่วงนี้วันจันทร์เขาโรงเรียน บ่มีเวลาเฮ็ด ข้าวปุ้นก็ซื้อกิน
พาไปกินบ้านยายรุ่น
เนี่ย ซื้อเป็นถ้วยถ้วยละ10 บาทบ่เนี่ย
10 บาท
ถ้วยละ10 บาท เดี๋ยวมื้อใดว่างๆก่อนพี่น้อง ยังบ่ว่าง เฮ็ดกินแซ่บๆ กินกับผักซี่
พักมันกำลังสุก
กระหล่ำอยู่ลุ่มมันนะ
เจ็บนั่นน่ะ
หลังเถอะ
กระหล่ำ เดี๋ยวเขามาซื้อข้าวโพดอีกแหละ โพดโพ
ว่าหนายานว่าหนาระแวง
รถเป็นแอน
บอกให้ไปปิดหัวไว้ บอกว่าบ่มีบ่มียังมาถามอยู่แหละ
เลื่อนมาไม่ต้อนรับบ่
ข้าวฮักกับข้าวตัดต้นมันแบบ ยังบ่เนาะ
เขาเห็นต้นมันเขียวๆน่ะ
ต้องเดียวไป
เพชรป้ายมันเมียนเลย
อืม
จากรถไปยังบอกที่แต่อย่างเดียวว่าเขามาซื้อสิหมูมีนาขาย
เบิดเลย
เรือจะหมากโม่พี่น้อง
ข้าวโพดเก็บสองมือเบิดสวน
เฮ็ดหูบ่ เฮ็ดหูบ่ข้าวโพดบ่เบิด
ไปเขียนป้ายไว้ทำ
สองมื้อเก็บมือวานก็มาเนี่ย
บอกว่าเรือแต่หมากโม่นะ
เบิด
เขาไงรุ่นเขาจองเขาสิมาเมื่อไหร่เมื่ออื่นบ่
บ่ซื้อหมกโม่แล้วออกไปบ่
ขายพักละ20 บาท ถ้าผู้ใดอยากได้แตงโมก็จองเข้ามาพี่น้อง ขายแต่เช้าแล้ว เขามาซื้อแต่เลิกพุ่น
นั่งอยู่บนร้านพี่น้องจองเข้ามา
หมักโมเก็บอีกรอบนี่ก็แทบจะเวิร์ดเนาะ เก็บ3รอบ อันนี้เขาเจ้าก็จองไว้แล้ว
ถ้าเอาหื้อสิเปลี่ยนไปลงหมากกันข้าวโพดแต่แบบพอบอกมาข้าวโพดมาขายดี
อีมันจะบุญเอาอีกบ้าง
จองไว้อีกเด้อพี่น้อง หมากข้าวโพดสิลงทุน
จองขามปีอยู่
จองข้ามปี
นายพันลงผม
บาทนี้เก็บอีกนี่ก็ลงนา ตักน้ำมาให้นะ
จงความเดือนนั่นก็คือ
จงขามผีบ่ทำ3 เดือน
โรยเม็ดกระถินพี่น้อง
3 ปีแล้ว
พอ
ข้าวหน่อต้องให้ไทยหน้าปีนะปลูกมันข้าวโพดมันโม่อย่างเดียว
โอ้ยจมมาเลยเป็นยายลี เป็นลูกทุนปลูกมันยังมันเป็นหมื่น สรุปได้จักพัน
เดือน600,000บอดพัน <laughs> บดชวน
มันเบิดสวนเทียนเฮ็ดตะฮุบตะมวยพี่น้อง ได้เงิน600,000บ่ฮอดพันซ้ำ
โม่อยู่ในร้านกูอ่ะ
เจ้าน้องเขาเจ้าสิว่าป้าดจะ600,000
พันหนึ่งนะ650,000เงินกี่
อันนี้600,000ซื้อ
โคตรพูนะครับ
บ่ได้ค่ารถไถเขา ซ่อม
บ่ได้หาทุน
บริทุน
บ่ได้ฮะน้ำมันค่าน้ำมันรถไทย
มาปลูกมากัน เอามันพี่ยังอยู่เลยอันนี้มันแก้วอ่ะ
มันเกี่ยวห้องก็เป็นหัว
ไปพูดเบิ่งถ้ามันแห้ง หัวใหญ่จะมันแมง
แม่นบ่
แต่ว่าถ้ามันเปียกมันบ่ค่อยจะเป็นหัวละ
เพราะว่ามันน่า
ถ้ามันแห้งนะหัวน่ะมันก็ง่ายยังแข็งตั้มเนี่ย
เด้อแตกเพิ่ม
มันพอคุดหรือว่าแจ็คสหัวน่ะ
มันแมงแต่มันใหญ่มันแมง
เออมันเกิน
หมดจอก
แล้วจ้ะ
จักข่อยก็บ่ได้
แต่ถ้าเปียกนี่บ่ค่อยอันนั้น
คุดท้ายจ้ะ จองเข้ามาพี่น้องมันแก้ว ถุงละ20 บาท
มือแรงขุดมันพี่น้องจ๋าจองเข้ามา เอาเรื่องเขาไปซื้อกับโพดกันบ่นะ
ใส่อีก
ไปเลี้ยงยายรุ่นไง
ต้อนรับลูกค้ามาซื้อ
นี่หนักมากเลยนะ ซื้อข้าวโพดบ่
เออมาเอาน้ำลุงอยู่เที่ยงลูกลุงอยู่เที่ยง
โอ้ย มันอาจจะตกใจ
ก็เดี๋ยวเขาซื้อบักมันโคตรตกกระใจเบิด
ได้เขามาถามนี่เจแหล่ นางบอกเมื่อแปลน้ำผัวนาง เห็นผู้ใดเข้ามาก็มันจะบอกเขามาซื้อข้าวโพด
จะเข้าไปยังบ่
มันอาจจะตกใจ
เพราะเจ้าเศร้ามันเนี่ย เขาจะเอามาถามมันเราข้าวโพด
มัน ก็คนใช้กันยังมันท่านจะ
คือสมัยของเฮาเนี่ยเก็บอันเจ้าแรกเนาะ
แม่ง
ของเขาน่ะเขาก็ปลูกลายอยู่เลยแต่เขาบ่ทันเก็บ
แม่ง
โทนน้องแตะเดือนแถวลำห้วยที่อึด
นี่เด้อสิน้องเหลือง โอ้ยหมักข้าวโพดหมักโม่นี่จ้ะ
จังน้อยหมักจะลอยอีก
มันเป็นละ
บ้านน้องเดียว
มันโพด
มันแก่ละ เขาเจ้าลงคุมละ
ยังย่างป่าอยู่ท่านผู้ชม
ลำน้องอีเหลืองนะเขาเห็ดหลายรุ่น รุ่นเขาจะเก็บอยู่แบบนี้นะเขาพวกกำลัง พวกขึ้นเจ้งหัวเข้านี่ก็ไม่มาเขาโกะนะ
นายข้าวโพดระเบิดแล้ว
จอกเลย
ทำจะรวย
จองใส่แหเปิด ทำประจำพอจะรวย
จะได้ลงข้าวโพดพี่น้อง ของยายรวยตัดออกก็สิลงข้าวโพดใหม่ แตงโมนี่ก็ตัดลกออกแล้วก็สิลงข้าวโพดใหม่ ลงข้าวโพดต่อ จะปลูกอีกรอบนี่รอบสุดท้าย ลงหน้าพอดี เพื่อที่จะเก็บกับพุ่นแหละ
รู้สึกได้เจ้าเมื่อ
เปิดเจ้าเมื่อย
เดือนห้า
บ่มันก็โคตรมันก็คล้ายกับหมักโม่อยู่ หมักโม่ค่ะ มันหิวน้ำใช่ หมักโม่ยังมาปล่อยน้ำใช่
ไปเอาเลยบอกเด็กตัว
ลงคุ้มเลย ลงคุ้มเรา
ลงกลุ่มก็ได้เนาะ
ไอ้มือที่เท่าไหร่ ต้องเอาอ่ะ
ใช่ใช่
เนี่ย
เรา
คือเฉพาะ
เรามือสุดท้าย
เออมันเอง
เขากินกับผักสะระแหน่พี่น้องอยู่ลาวอ่ะ แต่ว่า ใบแมงลักเขาบ่กินเด้แต่เขาอีตัว เขามันขิว
ไม่เคยกิน
ที่เขาอ่อน
ลม ดีแต่อยู่หน้ากันอยู่บ้านที่พูดง่ายง่อง
อื ม
รถก็หลาย
นายยังเพื่อนจะจนบ่ได้เป็นตะอยู่
รถไปรถ10 ล้อรถพ่วง
มึงห้ามเป็นแล้วมึงห้ามพอดนะ ฮะ เป็นแน่โอ้ยไปพอดมือเดียวเป็นแน่
เจ้าโทษเหมือนกันแรงนะ
ท่านก็มือพอดมือพอดได้ไหนพอดลูก
วันที่25ป่ะ
นั่น
ตำบิด แล้วก็บาททองบาทชาม
วันที่ 27งานบุญบ้านยายรุ่นพี่น้อง
ฉันมีเพลงแล้วพอดได้ป่ะ
มักทั่วก็จับจองไว้แล้ว
นะแสดงว่าลงเพลง
ฮะ
เบิ่งหูพวก
เบิ่งโมพอดเดี๋ยวก็ไปได้แม่นบ่ มึงได้ไปพอดนะกับชอบมือนี่ มืออื่นมืออื่น
เจ้าก็จะไปอันพอดนะเขาบ่
บ่จัก
นะ ไปทางกับซ่อมซะ
บ่พอนกันไปพอนแข่งกันเนาะทำมากกว่า
แต่ไปชอบพอดได้มือนี้นะเพิ่นนะ
ตอนบ่ายไปได้ข่าวบ่
มืออื่นไปอยู่ลูก
บริไปกับบุญบ้านเขา
ไป ชอบพอดเลย
ไปกับซ่อม
มืออื่นไปชอบพอด
ถ้าตัวน้องทำสิไปพอนพี่น้อง
แม่ชิเงินติบดอก คันพอดนะ
บ่ค่อยสิบอกกับแม่เจ้าห้อยพวงมาลัยเอาเงินเอง
พอดกับพอดเป็นอย่างท่าเดียว
เอาซาได้แนะนำ
เดินนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
แม่นบ่
ได้ยินเสียงรถ ก่อนดู เขามาซื้อข้าวโพดอีก
ระแวงแห้งเติบเลยพี่น้อง
มันหนาเลือกไปแล้ว
ฮักเอ็น ตั้งแต่เช้ามานี่
อันนั้นก็เขาป่าของปลารุ่นรถนะใจคือต้องนั่งทุกนั่งอยู่แหละมาต่อ
ของปรุ่นกับบริพ่อเขา
ซื้อมาข้าวโคตรแน่บอกไผมาก็ซื้อมาข้าวโคตรแน่บังโม่คือบ่เว้าแน่
เนี่ยมันมีแบบตาม
โง่อย่าว่าบัตรเขาเมาแท้ๆนะบริพ่อเขา
อ้าวเพราะว่ามันหนาวดังไฟพิงเพราะว่า
มักบวบ มักทั่วกับไปถาม ซื้อจากเขาตามจากข้าวโพด
เอากาบมันเนี่ยเป็นดังไฟ
ไปดูพี่น้องไปเบิ่งอย่าง
ของยายรุ่นน่ะอันต้นมันแล้วก็เก็บแน่แหละมันมีต้นมันซื่อๆ
โอ้ยของยายนุ่นรักกับเก็บ
เพิ่นหันตะบาพ่อ 2,000กว่า1,000 ของยายรวยยังบ่ได้
เราบ่ทันได้ตัดขึ้นมาให้งัว ของเขาไปเพราะนักแอดเอาแอดเอา
จักถวยนะไอ้
นี่มาเลย รถสองถ้วย หนาวสองมื้อจักสิหนาวฮอดไสบ่
จัก
กลับมาหนาวอีกแล้ว
มันโปะโพ
หนาวบ่ได้หนาวซื่อลมพร้อม
แตกไปเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วยกันเด้อพี่น้อง
เฮ้ยปะลี่
ได้ไปเลย
ป่าจักโตเนี่ย
10
ปลีว่า10โตบ่ ป่าจากล้านสาวร้อยพี่น้องจ๋า ตัวเนี้ยประมาณโลกว่า ตัวบากใหญ่
ไม่รู้
เพิ่นขายกิโลละ100แต่ว่าในเมืองนะเขาขายกิโลละเท่าไหร่กิโลละ90บ่
แล้วก็เลย10 บาท
50,000น่ะเด้จากบาท90
80
80
80 50,000
อืม
อันนี้เขามาส่ง
อันนี้เทศเมียงปลาเผามือแรงของอำมาลา
อันนี้เขามาส่งให้90
แล้วก็กิน10 บาท
10 บาท 1,000จังได้100
ป่าของสาวร้อยเพิ่ม เนาะ อันนี้เมนูต่อไปพี่น้องจ๋า เมนูที่3กินอันนี้แล้วกินข้าวแรงต่อได้บัดนี้บ่ได้ว่าแล้ว
สี่หาเข้าไปก็ย่ำเข้าไป
ก่อนให้ว่าขึ้นไปเช็คได้เนาะ
อากาศหนาวมากินหมกโม่แบบ
ลม บ่แห้งมันหักเย็น กินเข้าไป สุกหรอ
ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง
สบายดีจ้า
สบายดี
ย่างปลาต่อแล้วก็กินต่อ
เมี่ยงปลาเผา